ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการฝึก chromatic โดยเริ่มจากนิ้วนางนะครับไปไปกันเลยนะ สามหนึ่ง สองสี่ สามหนึ่งสี่สอง สามสองหนึ่งสี่ สามสองสี่หนึ่ง สามสี่หนึ่งสอง สามสี่สองหนึ่ง